สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เนาะทุกคน บ่น้องก็บ่ได้ลงคลิป YouTube ไปโอ้ยเกือบเป็นอาทิตย์เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี สามเนาะพี่น้อง อี พี สามที่ว่าบ่น้องไปนั่งรถไฟเนาะ เป็นคลิปเมื่อวานนี้เนาะวันหยุดพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ไปขายของคนเดียวเนาะพี่น้องขอนแก่นพี่น้องพอกันเด้อพี่น้องอยู่ขอนแก่นเนาะใครที่ ติดตามบ่น้องก็มาได้เนาะพี่น้องขอนแก่นเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปหาประสบการณ์กันพี่น้อง ปกติก็ไปประมาณ สี่ห้า คนนี่แหละเนาะ เพิ่นก็ให้ไปคนเดียวเนาะคนมันบ่พอนะพี่น้องบ่น้องก็ คือสิเฮ็ดไหลอยู่หรอกเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดสำบายแหละเนาะลูกค้าหลายต่อคันว่าหลายคักหลายแน่ก็ ต่อคิวพุ่นแหละพี่น้อง หาประสบการณ์ไปเนาะ ของเต็มท้ายรถเลย ตอนนี้นั่งรถไปอยู่พี่น้องใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงพุ่นแหละฮอดขอนแก่นบ้านเฮาเนาะ ทางกลับบ้านพุ่นแหละพี่น้อง อีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนเดียวเนาะพี่น้องก็ได้กลับบ้านละวันหยุด บ่น้อมมาเฮ็ดงานอยู่บ่น้อมว่ารู้สึกว่าม่วนเนาะพี่น้องได้ไปทุกที่เลยเนาะได้มีโอกาสมีเวลาถ่ายคลิปแหน่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปกติก็ถ่าย บรรยากาศหวานๆเฮาเนาะเดี๋ยวบ่น้อมสิไปขอนแก่น รอบหอมนี้เนาะทุกคน สิหาเบิ่งบรรยากาศถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะมันสิคือกันบ่กับลาวกับบ้านบ่น้อมเนาะ หาประสบการณ์ผู้เดียวเนาะทุกคน หาสิ่งใหม่ๆ ขอนแก่นนี่ขึ้นชื่อกับหยังทุกคนแบบเป็นแบบอาหารนี่นะทุกคนแบบที่เด็ดบ่ประมาณนี้ไผฮู้ก็แนะนำบ่น้อมเด้อทุกคน พอได้ไปกินไปหยังนะพี่น้องอาหารแบบทางภาคอีสานเฮานะมันสิเป็น แบบที่เด็ดภาษาของจังหวัดแบบนี้พี่น้อง บ่น้อมก็อยากเพราะว่าบ่น้อมไปแต่จังหวัดมันต้องมีแบบ อาหารแบบของจังหวัดนะทุกคน แบบของกินบ่อิหยังบ่น่ะ บ่อนท่องเที่ยวบ่ประมาณนี้ สระบุรี นี่ต้องผ่านไปคุณด้วยใช่ไหมพี่ สระบุรี
ผ่าน
ผ่านเนาะผ่าน
ก็ยิง อ่า บางปะอินบางปะอินวังน้อย สระบุรี
ครั้งแรกเลยพี่ที่ได้ไป
ขึ้นไปโคราช ขึ้น ด่วน เอ็ม หก
โอ้
ขึ้นด่วน เอ็ม หก ไปลงขอนแก่น
วันนี้นอนยาวอยู่ทุกคน <laughs> ห้าชั่วโมงเลยโอ้
พักผ่อนเต็มที่
นอนยาวเลย มื้อนี้ก็ไป ตอนนี้ซื้อเนาะทุกคนไปต่างหารเนาะเพราะว่าวันหยุดสองวันมื้อนี้ก็คือสิได้อยู่ค่าแห้งเนาะไหลบ่หลายบ่เต็มที่เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานนี่เฮามาตั้งร้านซื่อๆนะพี่น้อง บ่ได้ขายของ ขายของน่ะเป็น มื้อถัดไปเนาะ ขายของ เดี๋ยวบ่าวหนอมสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่า บ่าวหนอมขายอยู่ไสเนาะทุกคนต่างหาร เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวรออีกเดือนหนึ่งพี่น้องก็ได้เห็นบรรยากาศทางลาวเฮาแหละเนาะ ถ้าเพิ่นหยุดให้ประมาณสิบกว่าวันพุ่นใดพี่น้องพี่ต่อหยุดให้ประมาณสิบวัน ปีใหม่เนาะหยุดให้ลูกน้องสิบวัน หลังปีใหม่พุ่นแหละเดือนหนึ่งวันที่ห้า สิได้กลับไปถ่ายคลิปบรรยากาศบ้านๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองไปก่อนหาเงินไปก่อน คันว่าคลิปนี่ก็มันก็เป็นได้หลายหนึ่งทุกคนแต่ว่ามันก็บ่พอแบบว่าสิมีอีกนะทุกคนก็พอได้ใส่พอได้ เติมนิดบ่ซื้อนั่นซื้อนี่บ่นะทุกคนก็แก้คัดไปเนาะ ถ่ายเด่นถ่ายหัวไปนะ ก็ฝากทุกคนไปติดตามเพจบ่าวหนอมนำเด้อทุกคนเพจกับ TikTok เนาะทุกคน เพจบ่าวหนอมมันก็เพิ่งเปิดรายได้ให้นะพี่น้อง บ่าวหนอมก็บ่ค่อยได้ลงคลิป YouTube มาปั่นเพจ มาปั่นเพจเนาะ แต่ก็หยุด YouTube แน่ YouTube มันถ่ายยาก เพราะว่ามันต้องถ่ายคลิปยาวแห้งทุกคนประมาณสิบนาทีบุถ้าเฮามาถ่ายเพจกับ TikTok มันสิเฮามาพากย์เสียงเอา มันประมาณสามนาทีนะทุกคนมันก็ถ่ายง่ายแม่นบ่ คือแบบเฮาถ่ายไปนั่นไปนี่กับเจ้านายเนี่ยนะมันก็ถ่ายง่าย มันก็ง่ายกว่า YouTube คันบอกง่ายมันก็ มันก็ เฮ็ดไวกว่ากันนะพี่น้องเวลาเฮาตัดคลิปบ่แบบนี้แต่ว่า YouTube เฮาถ่ายยาวเลยเด้บ่ได้ตัด แต่ว่ามันต้องใช้เวลาถ่าย คันเฮาว่าถ่ายแต่แนวเก่าๆเดิมๆบางที เอฟ ซี เบื่อประมาณนี้แบบ เออเห็นคือเก่าอีกแล้วว่าน้อมอยู่แต่ในเมืองแบบนี้นะ ก็เฮามาเฮ็ดงานเนาะอยู่ในเมือง <laughs> จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง บาง มันก็ถ่ายได้แต่ถ่ายแบบนี้แหละพี่น้องไปอัปเดตแต่ละจังหวัดจังหวัดดีแต่ได้ออกทุกจังหวัด ถ้าเพียนห้านหานอาหารนี่ก็คือ ย่านได้เฮ็ดแต่คลิปเดียวนะพี่น้อง หยุด YouTube แหละ หาชั่วโมงพุ่นเนาะครั้งแรกเลยทุกคนที่ได้ไปขอนแก่น ตื่นเต้นนี่เด้เนาะตื่นเต้นย้อนไปขอนแก่นแต่ก็ได้ไปผู้เดียวครั้งแรก <laughs> คือสิเหงาอยู่เนาะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเส้นทางไปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ออกโซนนอกแล้วใช่ไหมพี่ ออกนอกมาแล้วเนาะ
หืม
ออกโซนนอกมาแล้วใช่ไหมโซนในมาแล้วเนาะ รถไม่ค่อยติดละ
อืม อ่า อ่าอืมไอ้ นวนคร
ขอนแก่นนี่มีแบบที่ท่องเที่ยวแบบแนะนำไหมพี่แบบ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปไม่เคยเที่ยวสักที
<laughs> แดดคักอีหลีพี่น้อง สิบโมงกว่าๆเนาะ สิเข้าเที่ยง โอ้แอร์เย็นคักอีหลี แต่นั่งรถมานี่แอร์รถเพิ่นนี่ได้เย็นคักพุ่นน่ะ เย็นจนบักหนาวขึ้น
เย็นเนี่ยปลอด อากาศร้อน
บ่เคยไปก็ได้ไปแล้วพี่น้องขอนแก่นทางหวานทางภาคอีสานเนาะ อุดรอุบลยังบ่ทันได้ไปขายเด้พี่น้อง ไปแต่ทั่วกรุงเทพเบิดแหละเนาะ อ๋อ ถนนหวานเพิ่นคักอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ ลอยเทิงผาโค้ง ต่อไปนี่เพิ่นสิเฮ็ดขึ้นๆไปอีกแล้วพี่น้องรถหลายเด้ประชากรก็เพิ่มขึ้นเนาะ บ้านบ่าวน้อมยังสองเลนอยู่พี่น้องยังแบบรถบ่ทันหลายเนาะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะแบบ ทางบ้านเพิ่นเพิ่นต้องเฮ็ดแบบให้เพื่อรถบ่ติดนะ เฮ็ดหลายสหลายชั้นขึ้นไป อีก ห้าอีกสิบปีข้างหน้านี่ห้วยคือสิหลายชั้นอยู่เนาะ เพิ่นพัฒนาเร็วเนาะทุกคน รถไฟก็อยู่เทิงผาพู้น เดือนหน้าก็คือสิได้ไปขายอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคนไปกับเจ้านายคือเก่าเนี่ย ไปเวียงจันทน์สะหวันนะเขตเนาะ รอบแรกไปขายบ่ดีเนาะงานบุญส่งเรือ แต่ว่าเวียงจันทน์ก็พัฒนาดีเลยพี่น้อง ปากเซ บ้านบ่าวน้อมนี่ยังบ่ปานใดเนาะ แต่เวียงจันทน์บ่าวน้อมไปรอบนี้ป๊า มีแต่จีน จีนเขาไปสร้างตึก แบบอยู่กรุงเทพเลยพี่น้อง บ่าวน้อมไปโอ้บ่าวน้อมจนตกใจเลยนะ คิดว่ากรุงเทพนะ แต่ว่ามันก็หุ้นส่วนกับจีนนั่นแหละเนาะ อยุอยุธยาเนาะ บางบัวทอง
อะไรนะ
เหลือสี่ชั่วโมง <coughs> เดี๋ยวไปหอนบ่าวหนอมสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อทุกคน เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปทุกคน เดี๋ยวบ่าวหนอมสิพักผ่อนก่อนบัดนี้ ไปต้องจัดหานเลยนะทุกคน จัดหานแล้วก็เตรียมของไว้เนาะอันใดเฮาพอเฮ็ดไว้ก่อนก็เฮ็ดไว้เนาะ แต่ทุกคน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อทุกคน คอมเมนต์เดี๋ยวนำกันนะเด้อ อ่ะทุกคนบ๊ายบาย